ลงสารตอนประมาณสิงหากันยาใช่ไหมพี่ โอ้ปีหน้าเราต้องทำเร็วกว่านี้ เราทำต้นให้มัน
แม่งเป็นร้อยเลย
สมบูรณ์ <laughs> เป็นร้อยเลยต้นนี้ต้นมีสวนยางกับทุเรียนด้วยกัน
ฝั่งนี้
ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกต้นนี้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนเลิศนะครับวันนี้เข้ามาเที่ยวสวน ของทีมงานนะครับพักพวกกัน มาเจอทุเรียน ปลูกในสวนยาง นะครับใครที่คิดว่าจะปลูกทุเรียนในสวนยางเนี่ยยางก็กรีดได้ทุเรียนก็ให้ผลผลิตนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไป เนี่ยครับ ทุเรียนแปลงเนี่ยปลูกในสวนยางเลยต้นยางก็ได้กรีด <laughs> ทุเรียนก็ได้ลูก เป็นอะไรที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับที่จะปลูกแบบคู่กันแล้วให้ผลผลิตทั้งสองแบบนี้นะครับ นี่ลูกก็ มีลูกมีอะไรด้วยนะลูกนั้นข้างบนก็มีหนึ่งลูก น่าจะประมาณสัก4 ปีได้แล้วนะทุเรียนนี่ดูจากต้นแล้ว นี่มีแถวยางด้วยทุเรียนด้วยโอ้ต้นนี้เยอะเลย นะครับ นี่ ลูกเยอะมากนะครับต้นไม่ได้โตนะต้น ไม่ได้โตเท่าไหร่แต่ติดลูกเต็มต้นเลย ดูสิ ให้ผลผลิต400กว่าต้นนะครับแปลงนี้ ยางก็กรีด โอ้โห ดูนะครับ โอ้เยอะมากนะครับเยอะมาก เนี่ยน่าจะปลูกพร้อมกันนะยางกับทุเรียนน่าจะปลูกพร้อมกันดูจากขนาดต้นแล้วทุเรียนกับยางเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยอายุเท่ากันก็ประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โหนู่นข้างล่างนู่นใช่หมดเลย มีสวนเงาะด้วยเดี๋ยวพาไปดูสวนเงาะครับ ฝั่งทางนี้ทุเรียนได้อายุ6 ปีย่างเข้าปีที่7นะครับ ให้ผลผลิตเหมือนกัน โอ้โหปลูกเยอะนี่ระยะน่าจะประมาณสัก8 คูณ 8 คูณ 7ดูแล้วนะครับดูจากสายตาแต่ก็ไม่แน่ เนี่ยฝั่งเนี่ยมีสวนยางกับทุเรียนด้วยกัน ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกต้นนี้ โอ้ลูกก็โตแล้ว นะครับ นี่ลูกโตแล้ว ได้ทุกต้นเลย น่าทำนะครับ <laughs> ใครที่จะไปปลูกในสวนยาง นี่ เนี่ยห้อยเต็มเลย โอ้ปีนี้ ทุเรียนอีสานนะครับติดหลายสวนมาก เต็มเลย โอ้ อันเนี้ย4 ปีเข้าย่างปีที่5นะ โอ้โหเยอะมากนะครับทุเรียน400กว่าต้น นี่ ดูหัวน้ำกันหน่อยครับ หัวน้ำสองหัวนี่เนี่ยมีตอยางเก่าด้วยน่าจะปลูกในแถวยางเก่า ผมว่าน่าจะปลูกพร้อมกันนะยางกับทุเรียน โตมาพร้อมกันเลย แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่เรื่องของกิ่งนะกิ่งมันไม่ขยายออกเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าจะโค่นยางออกตอนไหนนะครับ โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
โอ้
สมมติว่าถ้าลูกบนต้นเราไม่เยอะ
ทำไมต้นนี้มัน ลูกใหญ่จัง
ถ้าลูกเรามันเยอะ
ดอกรุ่นไหนนี่
มันบอกว่าฉันจะต้องเอาอาหารมาเลี้ยงลูก
23 24 25 ลูกอะ
โอ
ฉัน
้
เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเวลามันไอ แทงใบออกมาปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าของบนต้นอ่ะมันเลี้ยงไม่พอแต่ตอนเนี้ยถ้าลูกฉันน้อย
เอามันออกกับต้นเลยเหรอพี่
ถึงคุณจะ
ออกมากับต้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่เหมือน
แตกออกไป
ขนุนนะครับ
ไอ้นี่ก็ยังพอ
เหมือนขนุน
ครับ
กินอยู่แต่ถ้าในแง่ของข้อดีของมันคืออะไร
นู่นพี่วนไปดูต้นนู้นไป
ไอ้ตัวนี้มันคือ
ไอ้อันเนี้ยอันนี้
เอาทำไมตรงนี้มันลูกใหญ่กว่าข้างบนนะ
มันจะสักกี่กิโล
เนี่ย
หนึ่ง
โอ้ทำไมมันลูกใหญ่กว่าข้างบนนะ
จากตรงเนี้ยจนถึงเราเก็บนี่ลูกมันจะได้สักกี่กิโลครับ ถ้าจากประสบการณ์
ทำดอกตอนไหนเนี่ยพี่สวนนี้
ประสบการณ์เจ้าของสวน
อ่า
ถ้าลูกอย่างเงี้ยจนถึงเก็บได้นี่จะแบบสักกี่กิโล
ตั้งแต่ หมดฝนนะพี่
หมดฝน
ครับตั้งแต่เดือน เขาทำตั้งแต่กันยา
กันยา
ไม่
ใช่
แต่แล้วลูกที่เองเห็นอยู่เนี่ย
โอ้
ถ้าถึงเก็บนี่มันจะ
สุกแล้ว
นี่
กี่
ฝั่งนี้
กิโล
โอ้โห ลูกเต็มต้นเลยต้นเล็กๆเองอันนี้กี่ปีพี่
4 ปีครับ
4 ปี
ครับผม4 ปี
โอ้ นี่
แล้วก็รอมันเรื่อง
เจ้าของสวนแบ่งโซนทำนะครับข้างล่างนี้ทำก่อนทำดอกก่อนนะครับ
เราให้น้ำน้อยเนี่ยครับ
โอ้
มันจะเลี้ยงที่ใบเลี้ยงไม่พอ
มันติดลูกตั้งแต่อายุ 3 ปีอ่ะ
ตรงที่เราเคย
ติดลูกแต่อายุ3 ปี
ครับ
มันควรจะสวยอ่ะ
แต่ว่ามันติดไม่เยอะเท่าปีนี้
มันมาเบี้ยว อีกต่างหากแล้วเราก็จะมาคิดว่าเอ๊ะ
ปีนี้4 ปีมันโตเร็วมาก
แสดงว่าอีสานนี่มันทำดอกได้
ไว้อ่ะ
ทำได้ครับทำได้
เกือบทุกฤดูเลยนี่พี่
ทำไมมันมา
ใช่
เออ
กูไม่เต็มก็เพราะว่าไอการ
แต่ว่าลูกมัน
เรา step แรก
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
ถึงขนาดนี้ครับ
อ่า
แต่ก็ไม่แน่นะเนี่ยเบ่งได้อยู่
ไม่ไหว
ไม่รู้ว่าจะเบ่งได้ขนาดไหนโอ้ยนู่น
ก่อนหน้า
อาหารครับอาหาร
เราไปทำบ้างพี่เนี่ยสวนยางเราก็มีเนี่ย เราปลูกในสวนยางเนี่ย โอ้ ขั้วสั้นน่ารักดีเนาะ
โห40 50นี่
โอ้โหต้นนี้ประมาณสัก50 60 60อะพี่ดูดิ
ทุกต้นด้วย
ต้นเล็กๆเอง
อ่า ที่แกว่าปีเนี้ยของแกได้ที่ติดลูกอ่ะ300 300-400ต้น
300-400 ต้น
ครับ
โอ้ กี่ล้านแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5 ล้าน <laughs>
หมด
รุ่นนี้ทำดอกตอนกันยา สิงหา
หนี้หมดสิน
กันยาเนาะ
ครับ
โอ้
เพราะว่าอายุมันเท่าไหร่แล้วนับดูสิเนี่ย ลูกขนาดเนี้ย
โอ้ข้างล่างก็เพียบเลยเดี๋ยวไปดูต้นโน้นนี่พี่ มี เฮ้ยเราไปทำมั่งพี่กันยานี่เราทำเลยทำดอกเลยใบสวยด้วยนะ
เต็มเลย ใบก็ได้ด้วย
นี่ปลูกอยู่ในร่มนะอยู่ในสวนยางนะครับอยู่ในสวนยาง โอ้
ขึ้นเม็ดแล้ว ขึ้นภูแล้ว
เนี่ยแหละการมาเที่ยวสวนอื่นๆด้วยก็จะเห็นหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่าง
แล้วไอ้พวกเล็กนี่ก็ปลูก ตอนฝนเนี่ย
ข้างล่างก็มีอีก
ครับ
โอ้
อีก10 กว่าไร่ครับ
เพียบเลยนะครับ
ทุเรียนแปลงนี้มันจะเกือบ30 ไร่30
30 ไร่เรียนแปลงนี้30 ไร่ครับ ได้ลูกขนาดนี้แหละนะครับ นี่ทำได้ลงสารตอนไหนพี่ได้ลงไหมแปลงนี้
ลงครับลง
ลงสารใช่ไหม ลงสารตอนประมาณสิงหากันยาใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้ปีหน้าเราต้องทำเร็วกว่านี้ เราทำต้นให้มัน
แม่งเป็นร้อยเลย
สมบูรณ์ <laughs> เป็นร้อยเลยต้นนี้ต้นเล็กๆเอง
แต่ว่ามันโตเร็วมากดูกิ่งมันสิ
กิ่งมันน้อยพี่
4 ปีอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยกิ่งมันเล็กแต่ลูกเต็มเลย โอ้มันติดทุกต้นจริงๆนะเนี่ย
ก็คือมันซ้อมดอกมาตั้งแต่อายุ3 ปีอ่ะลงสารของสาขา
3 ปี โอ้3 ปีนี่ซ้อมเปิดดอก
3 ปี ซ้อมดอกแล้วดอกเต็มต้นแต่ว่ามันติดไม่เยอะ
โอ้ ดูดิติดทุกต้นแล้วโอ้เห็นแล้วอิจฉานะครับเห็นแล้วอิจฉา
อ๋อพฤษภานี้5 ปี
แปลงเนี้ย
ใช่
พฤษภา5 ปี โอ้ติดหมดเลยลูกใหญ่แล้วนะครับ
อยู่หมดแล้วเนี่ย
อยู่แล้วแหละขนาดนี้โอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยว ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าพาไปสวนอีกจะพาไปดูอีกนะครับ แปลงนี้ ติดเกือบทุกต้นเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
300 400 ต้น